สวัสดีกันด้วยนะ เบื่อไหมครับละเล่นอิลูน่าดีกว่าวะ ทุกคนคงรู้จักนะ อิลูน่าหาโหลดได้ตาม Play Store เดี๋ยวแป๊บนึงพูดติดขัด ลิ้นพันลิ้นพัน รอแป๊บนึงไม่ค่อยมาเล่นนะเบื่อ มาเร็วเร็วมาแล้วนะ ข้อมูลล่าสุดเพิ่ม โอ้โหกาชาปองเท่ๆทั้งนั้น ผมก็ไม่มีตังค์เติม แน่ หน้ามัน ไม่ใช่เบสเก้าศูนย์นะผมชอบชื่อนี้มากเลยอ่ะ นะ โอ้ยอดับอดับอดับ ผมเล่นสายนักรบนะเนี่ยให้ดูเลยเนี่ย เนี่ย นักรบนะ อาวุธผมใช้อะไรแหละ นี่ครับ เคียว วอลลูแฟง ดูนะแต่ยึดของคุดกากเลยโคลอน มันเขียนอะไรของมันเนี่ย งงไหม งงดิ ต้องตอบตามนะ ถึงชุดจะกากแต่ของพี่ก็เทพนะน้อง ใครที่เจอผมก็ส่งเอ็มมาให้มันก็ได้นะ ไม่มีตังค์ ดู ตังค์ มีแค่เนี้ย นะขอด้วยนะ พอเจอก็ทักทายก็ได้ พาวเวล100 ชั่วโมงละ6 M นายเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ช้า บึงเวลเท่าไหร่15ซาซาโกะ อ๋อผิดคนนี่ซาซากินี่ มึงเนี่ยนะ เชื่อผมอย่าไปรับไอ้พวกนี้นะ พอรับแล้วอ่ะเดี๋ยวมันก็จะนี้โกงราคาเราต้องให้มันเวลก่อนให้มันเราเอาต้องให้มันอ่ะพาเราเวลก่อนนะ แล้วเราก็จะชิ่งหรือจะจ่ายก็ได้นะ โอ้ยลิ้นพันลิ้นพัน ข้าแม่ง ดาบไฟฟ้ากาครับผมไม่ใช้ละกาชิบหาย อ้าวไอพิษแม่งยังไม่หมดอีกอ้าว โอ้3 นาทีแล้วไวจังวะ เออวางไว้ตรงเนี้ย มาดิ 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 ใครเจอก็พาผมมามั่งเวล 26เองนะ คุณลองเราจุ๊บจุ๊บ พระเจ้า โอ้โห หน้ามือพระเจ้า แล้วกูคืออะไร ตัวเหี้ย เฮ้ย ผึ้งน้อยลอยจันทร์ หลังอาฆาตฟุบ ดูดิ ตาแบบนารูโตะเลย อันนี้อะไรวะ ซาสึเกะ ซาบุสา โอ้ย เลือดก็จะหมดอีก เวลาผ่านไปไวมาก ผ่านไปไวเหมือนกับโกหก เอ้ย ไม่ใช่สิ ผิดแล้ว หาเพื่อนดีกว่าเนาะ ดูเพื่อน โอ้โห กิว เอ้ย มึงเอาชื่อกูไปทำห่าอะไรเนี่ย อ๋อ ผมชื่อเบสนะ ลืมบอกไป ทุกคนคงรู้อยู่แล้ว BAS แปลว่าอะไรอะ อย่าแย่งดิ อีดอกทอง ช่องเราจะพูดคำหยาบก็ได้ จะด่าก็ได้ อะไรก็ได้นะ พี่มา จะตายอ่ะ จะตาย เอา อย่าตาย อย่าตาย ขอร้อง อย่าตาย เสียว เสียวขี้ เออ สุดท้ายก็ตาย โอ้ มีคนใจดี ใจ ใจนะ ครับ ใจนะครับ กูตีด้วยได้ไหม โอ้ย อย่าลืมไปเลือดไม่เพียงพอ กูรีบตีกับมันเลย โอ้ย ช่วยกูทีดิ กูจะตายห่าอยู่แล้ว โอ้ย อย่า อย่า โอ้โห นึกว่าโดน ดู ใครฮิวได้ ฮิวที เรื่องเลย ชื่อม่วง อ่ะ บอกให้มันเงียบเงียบมันไม่ยอมเงียบ พี่คนส้นตีนนะ รับคนเข้ากิว กิวเวลอะไรอะแจกของไหม ไม่แจกของก็ไม่เอา กิวจ้าได้ยินไหมว่า แลกกับ อะไร อะ แลกกับอะไรอะ แลกกับ ก็แลกกับ ไร แลกกับไร ไม่ต้องฮิวให้กูหรอกใครวะ เออไม่ต้องฮิวไม่ต้องฮิว พี่รู้อยู่แล้วพี่โหดนะ ดู ดู ไม่ เอา ไม่เอา กูไปละ กูมีแค่นี้แหละ แต่พีเวทหน้าติดควายมันเป็นจอมเวทอีก สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น อยากให้พ้นพ้นไปได้สักที เฮ้ยนี่มันไอ้ฝ่ายธนู น่ะ ใส่ชุดอะไรดีกว่า ลาครับเบียนเป็นลานิด จ้า โหเพื่อนผมอะชื่อแฟรงค์โห ไปตีบอสดีกว่า ออกเส้นออกสายสปับ สปับ สปับ สามทีแม่งตายห่า มาอีกแล้ว โอ้โห เทพพี โคตรเทพกากชิบหายเวล18ออกไปก่อนละค้างคาวยานะ พี่เป็นคนดี นั่นแหละอย่างนี้สิ บางครั้งก็เกิดเรากดกระโดดข้ามมาอย่างเงี้ยนะ บางครั้งก็จะไม่ได้ต้องกดหลายๆรอบ นะเข้าใจ ใครเล่นอยู่แล้วก็คงจะรู้พูดสำหรับมือใหม่ โอ้ย กาชาปอง จะได้สักชุดอะได้ป่ะ กูขอได้ป่ะ GM พังมึงดิ M พังเลย เพื่อนผมแฟงโหดแม่งโหดจริงอะ เวล100เท่าไหร่ก็ไม่รู้ แม่งโหดชิบอะ เดี๋ยวเขาหน้าเอามาให้ดู เพื่อนผมอะ ทุกคนเห็นอยู่แล้วมันอยู่แถวแถวเซิร์ฟ1เซิร์ฟ2เซิร์ฟ3นี่แหละ นี่บอส บอสบอสบอสเดี๋ยว คาถาแยกเงาชั้นล่างเชี่ยจ้าจ้า โอ้โหตีโคตรเข้า อย่า สิบอส มึงเชี่ยชับ เชี่ยชับ เชี่ยชับ เชี่ยชับเอ้ยโจมตีมันอยู่ตรงนี้ฟบฟบมันต้องล่อตูดมัน จิ๊บจิ๊บ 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 เอาตูดมัน จิ๊บจิ๊บ เชี่ยชับ สอยตูดรอสอยตูดอย่างเดียวสอยตูดสอยตูด สอยตูดกูใส่ก็เรียก โอ้ย <coughs> จะตายหายแล้ว เออ ไม่ นี่แหละไอคนเนี้ย เนี่ยเอา ID ของมันอะ เนี่ยไอ08963345943นะครับ เอาไปอันนี้เติม M ได้ ผมเคยเติมเข้าทีนึงอะเล่นสตังค์หมดเลย นะ แถมเขาปรับเวลตั้งแต่เวล1ถึง120ด้วยนะเขาไม่โกงนะ โกงนี่ผมไล่เตะปากถึงบ้านเลย เอาตังค์ผมไป50 บาท โหเกิน นิโกเชบ เชบ เชบโอ้โหเวียนชุดทันไร เฮ้ยทันไว <laughs> ทันอะไรเฮียอะไรล่ะ ช่วยหน่อยหน่อยช่วยหน่อยหน่อยเฮ้ย มีหมวกได้ไงเนี่ย มีความหมวกได้ไหม โอ้โหแถวนี้ไม่มีอีเวนต์กันหรือไงวะมาอยู่กันแถวเนี้ย ชุดเป่า เออผมลืมบอกไปไอ้บอสเมื่อกี้เนี่ย drop ชุดเกราะเหล็ก งั้นผมก็เอาไว้แค่นี้แหละ หนึ่งหนึ่งรอรอรอเล่นอีกนิดนึง
เฮ้ยอะ ที่มันที่ไหนอะ
ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อกดติดตาม คลิปใหม่ด้วยนะครับ บ๊ายบาย